สวัสดีครับ เพชรสองของครับ
80 บาท
สวัสดีครับ ขน้ำคนเลยพี่ ไม่พอนี่หว่า
105 บาท
105 บาทนะ แป๊บนึงนะครับทุกคน10 บาท
5 บาท
สวัสดีทุกคนนะครับ มันผมไม่รู้ว่าตอนกลางวันมันมาสะดุดนะ ตอนนี้มันก็ไม่สะดุดนี่หว่า ไม่กลางวันสะดุดเชื่อเลยอ่ะลูกพี่
เออโอ้ขอบคุณค่ะ
อันนี้กินได้เนาะ ได้เนาะ
มีกินได้คืออะไรวะ
กินได้เนาะเนี่ย มันไม่ใช่โคกไง โคก โอ้เหนื่อย สวัสดีครับสวัสดีทุกคนนะครับ ครับผมทุกคนครับ กินข้าวกินอะไรยังกินเรียบร้อยแล้วครับพี่เดียขอบคุณพี่เดียนะครับผมเรียบร้อยแล้วพี่เดีย สาวสวยมากเลยพี่เดียเอ้ย ใช่อีกแล้วเนี่ย สวัสดีทุกคนนะครับ ตอนนี้ผมอยู่สนามบินนะยังไม่ได้ขึ้นเครื่องเลย ขออภัยนะครับตอนกลางวันด้วย เน็ตผมไม่รู้แต่เน็ตผมใช้ได้นะแต่มันไปอยู่ที่สัญญาณน่าจะเป็นสัญญาณ ไม่ใช่เน็ตไม่ดีหรอกเน็ตดีแต่มันที่เสียยา เมื่อเช้าผมตื่นเช้า ปากผมแบบตอนไปถึงนี่ร้อนมากเลยอ่ะมันร้อน บวม นอนเกือบตีหนึ่งแล้ว
อันนี้มันปะ
นอนแล้ว นอนตีหนึ่งตื่นตี 4:30อ่ะตื่นมาทำไมไม่รู้ แล้วก็มานั่งรอ9:30ขึ้นเครื่องโอ้โหจะไปได้6:30อ่ะ
คืนนั้นเธอ7:30อ่ะนอนไม่หลับ
ก็รถติดไงก็มาดูรถติดก็เลยแบบ นิดหน่อยพอโอ้โหไปถึง6:30อ่ะนั่งไป3 ชั่วโมงในสนามบิน ซ่าค่ะซ่าซ่า ขอบคุณครับน้อง น้องชื่อน้องอีฟหรือน้องหวังเนี่ยขอบคุณครับคือครับผม น้องหายโยน ไม่เอาปล่อยย่นไปเถอะไม่อยากฉีดโบท็อกหรอก สวัสดีแม่ด้วยนะครับทุกคนด้วยขอบคุณนะครับ ขอบคุณกำลังใจ แล้วก็ รางวัลน้ำใจที่มอบให้ด้วยนะครับ จบไปแล้วเดือนนี้ มีที่วันที่28คือผมเครียดมากเลยนะ ถ้า ก่อนที่ จะถึงเดือนนี้ผมเครียดมากเลย หลายคนมีงานเยอะก็ มันเป็นเพราะอะไรเนี่ยมือถือผมเนี่ย มันก็อยู่ในมือ มันเป็นอะไรวะ เอ้า ตกลงอะไรของผมวะ กินของใครวะเนี่ย นี่ของผมวะ หยิบผิดอัน ใช่เมื่อวานไลฟ์สดไม่ได้วันนี้ก็ค้างมันเป็นอะไรเนี่ย เดี๋ยวผมลองไปเปลี่ยนเน็ตดูครับเดี๋ยวกลับไปจะไปเปลี่ยนเน็ตดู เพราะมันไปที่เน็ตดูว่ายังไง ส่งผมมันได้อยู่ได้ทั้งวัน สวัสดี400คนด้วยนะครับ หยิบผิดอัน โอเคครับทุกคนครับ <coughs> ผมไม่รู้มันเป็นเกี่ยวด้วยหรือเปล่านะที่แบบ กดไลค์หัวใจ กดหัวใจเนี่ยมันค้างอ่ะผมไม่รู้ว่ามันเกี่ยวกันหรือเปล่านะ ปกติเขาก็กดกันนะผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน คือตอนนี้ผมยังไม่รู้ว่ามันเกิดจากสาเหตุอะไรเดี๋ยวผมลองไปเปลี่ยนเน็ตดูครับ โอเคนะครับแม่ๆเดี๋ยวผมขออนุญาตเตรียมตัวขึ้นเครื่องก่อนครับไว้เจอกันใหม่เนาะเดี๋ยวได้เจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ
ฝากลมหนาวให้ช่วยพาไป ฝากแมกไม้ ให้ไปบอกเธอ ฝากแม่น้ำถ้าตามเจอ ฝากบอกเธอ มีคนห่วงหา ขอบคุณครับ อยู่โดดเดี่ยวหัวใจเปลี่ยวเหงา ภาพเก่าๆยังจำติดตา อยากจะฟื้นวันคืนให้กลับมา ได้ห่มฟ้า ห่มดินดังเดิม ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ จากเมืองไม้มาสู่เมืองปูน จากตระกูลของคนภูเขา อยู่ ตรงนี้ไรที่นั่งเฮา ฝากลมเอา หัวใจไป หา ขอบคุณนะครับขอบคุณทุกคนนะครับขอบคุณครับ ร้องได้ไหมครับช่วยกันร้องนะครับนะ อยู่โดดเดียวหัวใจเปลี่ยวเหงา ภาพเก่าๆยังจำติดตา อยากจะฟื้นวันคืนให้กลับมา ได้ร่วมฟ้า ร่วมดินดังเดิม ขอบคุณกำลังใจทุกคนนะครับผมน่ารักมากครับขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เพชรไปอยู่ใกล้ๆเดี๋ยวถ่ายให้
โอลา บือแว สตาส ดตาสโย ขอบคุณครับ ขอบคุณทุกคนนะครับนะโอเค ก็ขอบคุณรางวัลน้ำใจนะครับจากทุกคนนะครับขอบคุณมากครับ มีโอกาสนะครับได้มาเชียงรายนะครับก็ขอบคุณนะครับของอีซูซุด้วยนะครับผมนะมีโอกาสนะครับผมได้มาเจอพี่น้องทุกคนนะครับนะดีใจนะครับที่ได้มานะครับขอบคุณพี่แดนเซอร์ด้วยครับผมนะเมื่อกี้ไปยืนถ่ายรูปกับพี่แดนเซอร์นะผมเตี้ยเลยนะครับนะ เอาจริงคือพี่เขาสูงนะผมเตี้ยโอเคต้องยอมรับความจริงนะครับนะก็วันนี้ก็ ดีใจที่ได้ โอเคช่วงนี้ผมก็ขออนุญาตร้องเพลงช้าก่อนแล้วกันนะครับร้องต่อไปร้องเรื่อยๆไปนะครับนะอยู่ด้วยกันยาวนะครับวันนี้ใครขอเพลงได้นะผมร้องได้นะครับผมนะถ้าร้องไม่ได้ก็ไม่รู้ทำไงครับ ทำไมนะ ได้ครับนะ ช่วยร้องด้วยนะครับใครร้องได้นะครับผมร้องเพลงเพื่อเธอนะครับของพี่เต้จักรินไมค์ทองคำนะครับ ขอบคุณครับ บ้านน้องชอบดูทีวี ไหน บอกเธอผ่านไลน์ที่จะไปประกวดร้องเพลง เชียร์หน่อยนะ สัญญาจะร้องให้เก่ง เวทีเขาสร้างนักเลง ส่วนพี่จะสร้างความฝัน ก็ รู้เส้นทางต้องสู้เสมอ จะทำเพื่อเธอแม้ต้องเจอทั้งเหนื่อยและนาน ขอแรงใจนิดส่งยิ้มให้พี่ก้าวผ่าน จะพูดผ่านกล้องรายการว่ามาชิงแชมป์เพื่อคนดี ปรับช่องทีวี ให้ชัดดูนัดที่แข่งกรรมการนั่งคอมเมนต์แรงช่วยส่งไลน์เติมแรงที่ที อยากได้แชมป์เพื่อสร้างฝันคว้ารางวัลมาฝากคนดี จับไมค์ร้องบนเวทีหน้าจอทีวี ยังมี คนรอ ไม่ท้อเสียงเพลงยังเพราะในใจ ผลงานชิงชัย จบแบบไหนใจรับได้ พอ เมื่อละใจ เหนื่อยไหมกับการเฝ้ารอเป็นแฟนนับพันอย่าท้อ ก็เพราะพี่ทำเพื่อเธอ
สาวงาม
แฟนคลับรักนะครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับ เราและช่วยกันร้องนะครับร่วมกันนะครับมา ประช่องที กรรมการผ่านคอมเมนต์แรงช่วยส่งงานเติมแรงที่ที อยากได้แชมป์เพื่อสร้างฝันคว้ารางวัลมาฝากคนดี จะมาร้องบนเวทีหน้าจอทีวียังมี คนรอ ไม่ท้อเสียงเพลงยังเพราะในใจ ผลงานจริงใจ จบแบบไหนใจรับได้ พอ เธอละจ้า เหนื่อยไหมกับการเฝ้ารอเป็นแฟนนักฝันอย่าท้อ ก็เพราะพี่ทำเพื่อเธอ ขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณมากครับอานะ อานะ ขอบคุณครับขอบคุณครับ อานะ ไปแล้วมาแล้วโอเคเดี๋ยวช่วงนี้ให้พี่แดนเซอร์เขาไปพักก่อนเนาะมันร้อนนะครับนะผม เอามาเต้นเพลงเดียวแล้วกันนะครับครับผม โอเคครับ โอเคครับแม่เดี๋ยวร้องเสร็จให้ลงไปนะครับนะช่วงนี้ขอร้องก่อนนะครับเนาะเดี๋ยวเสร็จแล้วลงไปนะครับเดี๋ยวถ่ายรูปกันเลยไม่ต้องห่วงเลยนะใครอยากทำอะไรก็ทำไปก่อนเลยครับ อ่ะฟังต่อแล้วกัน ลงจร ร้อนแรงจากลมหนาว ทิ้งเข่งดอก เพราะความลูกน้องปั่นช่วยเดียว เอาเสียงสวรรค์สร้างสารงานศิลปินจนก็ลงไปครับแม่ครับ อยู่จงรัก หากินอยู่กับเสียงเพลง มอง ใจ ด้วยสะ ขอบคุณครับ หนุ่มหน้ามนนักร้องคนจนจะทำนั้น ยามใดมีรัก สุขนักเมื่อรับฟังเพลง จะกล่อมขวัญแม่สาวแก้มแดง ร้องเพลงเบาๆข้างหู เพลงนี้ผมร้องจากใจฝากมา จากหนุ่มลูกทุ่งท้องนาพี่ป้าน้าอาช่วยปลอบเอ็นดู ลูกทุ่งท้องนา ฝากให้ร่วมชุ่ม หากคนเที่ยวใจไร้คู่เชิญยอดฟัง จากเพลงว่า เสียงเพลงบรรเลงกล่อมยามเหงา วิว แม้ยามคืนเศร้าก็จงชื่นใจ จะร้อง ดวงดาวฝากเพลงลอยตามลมคืนมา และฝันถึงคน ขอบคุณมากครับ ถ้ามันได้ยินเสียงชัดไหมฮะ ชัดไหมชัดเนาะโอเคนะครับนะ ผมไม่ได้ยินไม่เป็นไรครับทุกคนได้ยินก็พอครับผมนะ แต่ถ้าผมไม่ได้ยินผมจะร้องผิดคีย์นะครับนะเพี้ยนกันนะ โอเค ทีนี้คนนี้ร้องต่อสักเพลงนะครับเพลงช้านะครับผมนะ ตรงเลยหน่อยนะครับ ชื่อกันยังไงครับ โอ้ย จริงๆแล้วอยากได้ทุกคนนะครับนะ แต่ไม่รู้ว่า อะไร ไม่ถึงครับโอเคใส่ด้วย ได้ตัวเดียวไปแบ่งกันนะครับนะ โอเคถือว่า ช่วงนี้ก็สนุกกันต่อแล้วกันนะครับ หรือวัน